รอที่ศาลาแล้วเดินมาเอาทีละคนด้วย มันจะไปลงกันแล้วนะ ได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวดูไม่แล้ว ดูวางแล้ว เอาไปวาง อาจารย์มาได้ อันนี้จะแดงอยู่หรอ จะวางไว้สิ เอาไปวาง เดี๋ยว
เข้าไปนั่งให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะ
ขอหื้อเป๋นวันดี วันมีโจคมีชัย มีก้าเรื่องดีใจ๋ เงินไหลมาเทมา มีก้าคนฮัก คนปกปักฮักษา สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีต๋าคุ้มครองคุ้มภัย ไปตี้ไหนสะดวกสบาย บ่เจ็บบ่ไห้ มีคนช่วยเหลือ ทำมาค้าขาย เงินทองเหลือเฟือ กำอู้เป๋นเกื้อเป๋นหนุน แรงใจ๋คนขี้อิจฉา ศัตรูซ้ายขวา ขัดแข้งขัดขา คนมาหาภัยปองร้ายสิ่งใด ขอหื้อย้อนไปสนอง
อานิสงส์บุญจงหนุนนำให้ชีวิต มีสุขี ร่ำรวยด้วยธรรมโสภา
ให้ชีวิตนี้รุ่งเรืองสดใส ดุจดอกไม้ที่น้อง
มีสติให้มากขึ้น อธิบายให้น้อยลง รู้เท่าที่สบายใจ เงียบเพื่อปล่อยผ่าน อย่าไปใส่ใจทุกเรื่องที่ได้ยิน แล้วชีวิตจะมีความสุข